สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสามครับ พฤษภาคมหกสามแล้วนะครับ ก็เป็นเทศกาลในการบ่มมะม่วงครับ ช่วงนี้ก็จะมีมะม่วง หลากหลายพันธุ์นะครับ ที่จะ เริ่มแก่จัดแล้วครับ เดือนนี้ก็ ที่ผมจะมาวันนี้ก็จะเป็นมะม่วง พันธุ์ฉกอันนั้นครับ พันธุ์ฉกอันนั้น ถึงแม้ว่าเขาจะห่อด้วยพลาสติกแล้วครับ เวลาตอนเขามาบ่ม เขาก็ต้องมาบ่มด้วย ด้วยแก๊สนะครับแก๊สก้อนครับ แก๊สก้อนหน้าตาเขาไปที่ครับ หนึ่งกิโลกรัม ซื้อที่จังหวัดน่านนี่ก็ห้าสิบบาทนะครับ แต่บางจังหวัดก็ สี่สิบห้าของหกสิบของครับ โดยประมาณนี้นะครับ แก๊สก้อนครับ อันนี้แก๊สก้อนในปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเขาก็ใส่ถุงให้อย่างดีครับเขาก็ยังเหลืออยู่ครับ อันนี้เขาจะเอา แก๊สก้อน นะครับมาพอกับหน้าตาก็เป็นจะได้นะครับ เดี๋ยวผมปั๊บ กล้องกันก่อนนะครับ อ้าวเอามาทำงานกันเลยครับ ตอนนี้ก็ ทำงานกันยาวๆเลยนะครับ โดยที่ว่า เราก็จะ เอานี่ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ก็คือ เอาบอต้องล่างครับท่านผู้ชม แต่เพราะว่าเขาบอล่างแล้วนะครับแบบนี้นะครับ เขาจะไปล่างกันตอนที่เขาสุกแล้วนะครับ แล้วก็ปูด้วย ปูเข้าไป หนึ่งแผ่นก่อนนะครับ อ้าวปูเข้าไปครับ ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ กระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆนะครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป นี่แก๊สก้อนครับแก๊สก้อนหน้าตาทางไหนก็เป็นแบบ ตัดไปเลยจู๊บ ทางหน้าทางในทางในเขาเป็นจะได้นะครับมาพอกันครับ นี่ครับ หน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้ครับ เขาจะเป็นคล้ายๆก้อนหินนะครับท่านผู้ชม ที่ถ้าเขาก้อนใหญ่เขาก็จะอันคอดบะบุบนะครับ เขาเขาก็เลือกเอาก้อนน้อยๆนะครับ ก้อนน้อยๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม อ้าว แล้วก็ ขั้นตอนต่อไป เขาก็จะตัด กระดาษครับ แล้วก็ เป็นก้อนแบบนี้ห่อเข้าไปครับห่อเข้าไป ได้หนึ่งก้อนแล้วครับ ได้หนึ่งก้อนละ ต่อไป เอาเลือกก้อนน้อยๆนะครับก้อนน้อยขนาดนี้ครับ ทำมันอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีรูปนี้พับเข้าไปครับ อ้าวเสร็จแล้ว ต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อน เราจะเตรียมไว้ก่อนครับ ต่อไป เอากลับมาพอแก๊ส แก๊สที่ปีที่แล้วนะครับว่าเขาดีก่อนนะครับ แก๊สปีที่แล้วยังดีอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยครับ เอาแบบนี้ครับทำแบบนี้ไปเลย พับเข้าไป อ้าวเสร็จแล้ว กระบวนการต่อไป เราก็จะ บ่มเขาแล้วครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับ เพราะนี่มันเป็นยางครับ <laughs> มะม่วงมันเป็นยางครับ อ้าว โยนลงไปเลย เดี๋ยวลุกก่อน วางลงไปครับ ถ้าแกนนี่เขาสุกเอาหน่วยนี่เขาสุกก็เลือกเลือกเอาออกครับเอาออกครับ แบบนี้ใส่เข้าไปครับ เสร็จแล้ว เอานี่วางลงไปครับ เอาวางลงไปครับ อันนี้ฝั่งวางเกลือครับ เอาก้อนนี้วางลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วางลงไป เอาอยากมาซุปไว้ไว้ก่อนแฮมแฮมเพิ่มแฮมก็ได้ครับ หอมปลาเลยครับ เพิ่มไปเลย เอาเลือกใส่เข้าไปครับ เอาเลือกใส่เข้าไป เข้าไปครับใส่เข้าไปเลย ใส่ไป ต่ออีกกระป๋อแล้วครับ เหลือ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 เนี่ยเราก็ไปใส่ในเข่งไม้นะครับอ่าเหลือตัวอีปอนะครับ เดี๋ยวเราก็เอามา แบบนี้ครับ อ่า จับเข้าไป อ่าแบบนี้ครับ กระบวนการ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เขาก็ จะ ทำแบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็จะทิ้งไว้ประมาณ สองวันครับ วันนี้วันที่สิบสามนะครับ สิบสาม สิบสี่สิบห้า วันที่สิบห้าตอนเจ้าเขาก็มาเปิดพอนะครับ อันใดตีซุกเขาก็เลือกคัดออกนะครับ คัดออกไปล่างนะครับ สามารถเอาไปรับประทานได้ไปกินได้นะครับท่านผู้ชม เอาละครับคลิปนี้ก็ มีแต่อีแล้วครับ <laughs> ย้ำผมคงจะไปทำงานต่อครับนุ่นประมาณแหม คุณครับ ด้านในก็ อยู่ประมาณแหมสามเคงนะครับด้านในนะเคงนู่นนะครับ เคงปูนนะครับ ด้านปูนครับแหมสามเคงนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับจะได้มีคลิปใหม่ๆได้เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย